หลังจาก ตัดหญ้าพรวนดินเสร็จ ก็ดูดีนะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรง ทุกต้นนะ ก็มีบางส่วน ที่ อยู่ข้างหลังดินไม่ค่อยจะดี ส่วนนี้ก็อาจจะไม่โดนปุ๋ย3ต้นยังเล็ก แล้วมันก็ ขนาด ถึงหน้าอกครับ ถึงหน้าอก ก็ โอเคครับเป็นที่พอใจ ผลผลิตปีนี้ธันวา มกราเจอกัน โอ้พรวนดินสวย ครับ ด้วยเครื่องมือเกษตรยุคใหม่